มาคาตอไว้ครับ,รบเราอยู่กับคาตัวไว้แล้วนะครับรอบกรุ๊ปสเตจครับผมกรุ๊ปบเข้มปะทะเขียวครับเราดูฟอร์มในกรุ๊ปสเตจกรุ๊ปกริบนะอาจจะเก็บไม่ครบทุกคู่ครับเดีย๋ยวผมจะเลือกคัดมาเฉพาะคู่ที่น่าสนใจนะฮะสำหรับกรุ๊ปสเตจครับเข้าสู่เกมกันเเข้มครับ เรสเธอแรงขวาบนของแผนที่ครับผมแล้วก็เคียวแอับูเธอแร์ซ้ายล่างของแผนที่ครับแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยฮะสปอนเซอร์หน้าใหม่แต่ร้านใหญ่นะครับสแนปโมครับ หน้าร้านก็อยู่ปอจูนทาวชั้น2นะฮะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยครับผมมีแฟนเพจให้ใน Description ฝากตามก็ไปสนับสนุนสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราเอา,เอาไว้ด้วยครับแล้วก็มีหน้าร้านในช้อปปีด้วยนะสำหรับเพื่นอนๆที่เลือกซื้อเลือกหาเครื่องเล่นเกมแล้วก็พวกอาร์ตทอยต่างๆเอาไว้ฝากเป็นของข,องขวัญน,น่ารักปุกป๊กมุกมิกหรือว่าใครก็เป็นสายนี้อยู่แล้วก็ลองไปหาดูได้ครับ Ah, so so ask... The thing is, is that we're really in front of cyclones because it just seems to fit him so much. And Kyo might not be a guy who seems to fit that hyperactive action packed micro drop everywhere. He actually is the one that really was pushing the cyclones. He's the one that kind of forced Maru to be like, oh, that's what we're doing. And then Maru tried doing it back to him. And then that was what they did in their best of five as well, Kira versus Maru Most recently, it was a lot of cyclones. So he was really funny. We're ให้หยุดต้องมารอดูแล้วก็ประชานนันเพิ่มเติมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นกิจกรรมนักชกอวกาศนะฮะก็แบ่งเผ่าเล่นกันหลกัหลกๆเบื้องต้นตอนนี้ก็คือโบ3อยู่นะครับแต่ถ้าคนมันเยอะจริงๆพัฒนาในซีซั่นหน้าจะเป็นโบ 5, <Bo> 5ก็ได้จะได้แบบได้เล่นกันทุกคนนะแต่ตอนนี้ขอยินโบ3ไว้ก่อนแต่ปริมาณคนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็สับหน้าสับตากันมาเล่นได้ครับ นัดรวมพลกันทุกๆวันศุกร์นะประมาณ2องทุ่มสทุ่มครึ่งก็มาเจอกันในดิสก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาออนสตรีมประมาณ3ามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปฮะโดยประมาณนะ โอเคต่างฝ่ายต่างเอสไปแล้วครับแต่ถ้าดูจากโปรดักชั่นไลน์ตอนนี้ทัาฝากฝั่งเคียวเน้นไปที่รีเปอร์ก่อนในการการันบ้านเช่นเดียวกับเคลมครับหมู่ต่างฝ่ายทางเปิดรีเปอร์กันเร็วเลยแต่ยังไม่มีใครวิ่งใส่ใครครับยังคงนิ่งๆเน้นฟาร์มกันไปก่อน seen it do devastating damage and so of the one of those reasons is the first go for Cyclone, but is still There is a point where there's enough Reapers to out a Cyclone. It seems kind of crazy, but the Cyclone can die and that is a factor, you see the factor to the reactor now here from Kyure so likely to follow up this up with Cyclones of his own ดูเหมือนเคียวจะเปิดก่อนหรือเปล่ามาแล้วตรงกลางแมปตรงนี้ t b ีปกติเลทไหมไม่ค่อยนะจริงจไฟเดียวอ่ะชอบไฟเดียวจบเลยครับแต่อันนี้เข้ามาก่อนครับผมได้เปิดก่อนครับสวยงามเลยครับเคียวแต่ไซโคลมาไซโคลมาครับอ้ดีเปอร์ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงเจอยิงฟรีอีสปอร์ตด้วยหนึ่งไซโคลหนึ่งไซโคลของเคลม หนึ่งไซโคลของเคลม What the fuck โอ้ยเอาจัดคือต้องบอกว่า Reaper หรืออะไรมันเสียไปก่อนเลยฮะกลายเป็นว่าไซคลนมาแบกไฟเอาตัวรอดไปได้กับเคลมไม่งั้นน่าจะเสียเยอะกว่านี้น่าจะบินบินสวนกันไปครับมองไม่เห็นกันนะเนี่ย เข็มจะมาดรอปไตโค,รครน,น,นครับหตัวใช้ประมาณ4เม,ม็ดก็หนีครับผมแล้วตรงนี้ริปเปอร์เข้ามาตรงมินเนอร์ i ล e ได้เป็น1 w o เวอรร์หรือเปล่าได้เป็น1 w o เวอรเกครับแล้ว2ไซคโคนมาเคลียร์อย่างไรแล้วก็ดรอป2ไซคโคนสวนคืนมาครับเขียวได้คืนใบเยอะเหมือนกันโอ้สวยงามได้ไป5้าเวอร์เกตรงนี้ขากลับขากลับดีๆนะ ดีๆ<ด><ด>นะมีเรเว,วนนะอ๋าไแลวครับโนดักเนี่ยแต่ก็เอาตัวรอดออกมาได้ครับไม่ไดีแวของเคียว หรือว่าจะไม่รอดหรือว่าจะไม่รอดหรือว่าจะหิวเอหิวดีไหมนะโอเคไม่หิวครับที่หลายท่านงง snap m o r ขายอะไรบ้างก็เครื่องเล่นเกมครับ playstation 5 nintendo switch แล้วก็แผ่นต่างๆแผ่นเกมของ switch ของ ps5 joy จอยแปลกๆอ่ะจอยเล่นเครื่องบินจอยพรมาลัยทัสมัตเตอร์โลจิเทคอะไรนะฮะเยอะแยะมากมายไก่กองก็ลองเลือกขายเลือกชมได้ครับแต่จังหวะนี้เคลมยังไงดรอปเทอเร์เรสสวนมาดาเมจไม่พอโอ้เจอเคียวดันกลับไปครับแล้วจะตกรถเอาต้องรีบถอยด่วน โอ้จะจบจะจบเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไมเคียวไล่ลึกไล่ลึกมาดอบเทอร์เรดเติมดาเมจมาเข้มลายหมดเลยครับผมโอ้จีได้เลยวะเนี่ยอาร์มี่หมดครับอาร์มี่หมดเกลี้ยงเลยแล้วเจอประชิดหน้าบ้านแล้วเจอประชิดหน,น,น้าบ้านมาตรงนี้ไม่มีซิกแทงด้วยโดนไปสองวอร์เกอร์ครับกดดันหน้าบ้านมา แล้วไซโคลมาเวิร์เกอร์ออลอินมาแล้วไซโคลระเบิดครับโอ้ยไซโคลเลเว่นไปเหลือไซโคลสองคันไซโคลหายไปเหลือคันสุดท้ายเหลือคันสุดท้ายสุดท้ายจีครับแหมไซโคลเหลือคันเดียวก็น่าจะรอดยากต่อให้ออลอินเวิร์เกอร์ออกมาก็ตามเกี่ยวเก็บเกมแรกไว้ Right, Red t e r r a n from France. This trying to make a comeback is Clem. มาครับแมปที่สองครับเข้มกับเขียวครับเขียวครับ Blue Teran ซ้ายล่างของแผนที่แล้วก็เค e m นะครับ Red Teran ขวาบนของแผนที่ครับ เอ๊ะทำไม S V ออกมาไวนะไปทำอะไรตรงนั้นนะไหนบอกสีไหนบอกซีจะทำอะไร150แล้วอ้าวจัดซะหน่อยคนเหลี่ยม2 0 2 4 มาแล้วครับพอกซี่บารักะประมาณใกล้ๆ12นาฬิกาครับเยิงๆมาหน่อยอมุมมองมุมมองเ h i r d p เพ s ร์มุมมองข้ามไหล ถ้าดูการสับจอเขมเขมแกเถือนนะเขี่ยวก็จะเนิบเนิบไปเรื่อยๆครับดู ถ้าดูถ้าดูแค่จออ่ะดูดูเข้มเหมือนจะแอคทีฟกว่าแต่สุดท้ายคำสั่งที่ใส่ไปก็พอๆกันแหละครับวันนี้สับจอไปสับจอมาไว้เช็คเช็คเช็คอย่างเดียวไม่ได้ใส่คำสั่งแต่คนนี้กำลังจะเหลี่ยมครับนี่และเอ v ซีวหลบพงญยาด้วยนะ กำลังจะไปชีสบังเกอร์นั่นเองมาแล้วเอาแล้วครับเคลมเสียวอร์เกอร์ไปปิดบ้านแต่เัาก็โดดขึ้นได้อยู่ดีแต่ทำให้เอซีวีเข้าไม่ได้ครับอู้สัตว์ไปเท่าไหร่สองแล้วนะอ้าวเจอล็อกโธ โอ้แล so oh, ้วดูเคลมดูเคลมครับอันน yeah, okay ี้คือทั้งกันทั้งบุกไปด้วยทั้งคู่นะแล้วก็แล้งไปคนละสองวอร์เกอร์ครับแต่ที่สำคัญคือรีเปอร์ของเคลมยังไม่ตายสวายได้ไปสามกำไรแล้วเนี่ยแล้ววนแล้ววนแล้วพาวนพาวนไม่รอดครับผม Uh, not bad though, right? I mean, 3 SCVs, he got more workers than he uh, lost. Yeah, yeah. So he comes out a couple workers ahead. And don't forget that Q obviously is a little bit... What's is expand he's, he's a, he's and him him map, and he a into those Reapers. So Clem does very well here. He defends aptly. And now he's gonna have a couple Cyclones out as that Starport kicks in. The Medivac comes online and we start to get back to where we were at in that previous game. Where that Medivac harass can begin. We'll see what Clem can do from there. And of course, he's got that Command Center which is already halfway done on the natural. พยายามจะเอา <c oughs> บาลกมาเป็นโอเวอร์รอดแล้วก็เอารีปเปอร์เข้าไปเล่นครับไม่สำเร็จนะแต่รีปเปอร์กระโดดขึ้นมาตรงนี้ก็เล่นยากอยู่ดีเข้าไปแล้วจะไม่ได้ออกน่ครับ e b กลับมาตรงตัวครับฟาร์มกันต่อเดี๋ยวเรารอดูเถกับเริ่มเปิดไซโคนกันเหมือนเดิมเกมแรกออาประมาณ6นาที7นาทียังวะจบกันไวฮะอ๋อเสียบบาร์แรกเลย นี่คือผลของคนที่ชีตไม่สำเร็จกม <c oughs> ตามต้นนองหรือว่าอย่าต้องมารอดูอลากออกมาโอ,โอเคเมดิแวกลวบดาเมจสวยคร <c oughs> ับผมรีปเปอร์ Yeah, I think Kyo's <laughs> quite lucky actually that Clem was being extremely cautious because he left Cyclones yeah. at home yeah. specifically worried for I think something coming now he's going to bring them across as this matter of fact tries to leave it is going to get out unseen so that's an opportunity for Q down the line but he does still have to deal with these Cyclones at the front right now four Cyclones and two Reapers to help lead the charge in so a couple, couple of initial hits maybe and there's only two Cyclones here for a couple moments there's the two extra. อ่ะครับบุกเข้ามาตรงนี้ได้ไซคนไปก่อนหลบดาเมตโอ้โหดูดูโอ้โหเล่นกับม่ดีแวร์ครับเมเปิดโหมกอดก๊อตอีกแล้วทางฝั่งเคียวก็มาเอาคืนครับดอกไซคนมาตรงนี้ได้ไป3ามวอร์เกอร์บินออกไปก่อนแต่หน้าบ้านตัวเองจะพังเอานะเสียไซค,คไอนอีกแล้วครับ แลกกันไปแลกกันมาแต่เคียวเวอร์เกอร์น้อยกว่าเนี่ยยังยังดอบมาเล่นยังเล่นเรืเร่อยๆแล้วก็โดนแคนเติลทิ้งไว้ครับผมทางฝั่งเคียวร,รบอบยางเดือดสุดท้ายเคลมยังไงไล่เคียวไปได้ แรกในช่วงนี้ดอบไซโคลแรกกันอยู่และบินจิอ้าวไวัยกิ้งไวกระลิเลิเลงไล่อะไจริงจังสองเรเวนหนึ่งไวกิ้งครับไล่เคียวไปเลยครับไม่ได้แบกไซโคลตรงนี้ โอ้ l l ไม่น่ารอดละเคลมอันน no <um ี้หิวอ้าวแต่ข้างหลังเข้าสวยหรือว่าพยายามจะเคลียร์เรเวนไปก่อนครับยังไงโดนยิงฟรีอยู่โดนยิงฟรีอยู่สองคันระเบิดครับอูเคลมถอยยาว เหมือนไซคนวอลทีวีทีแพดปัจจุบันสมัยก่อนไม่ฟีแทงใช่ไหมอนนี้เป็นไซคนเรเว่นัรค ยามบุกคืบขึ้นมาครับเขียวจะดันไปได้หรือเปล่าครับเอ้เคลมต้องถอยถอยแล้วพยายามเอทีวีออกมาจ่ายอู้จังหวะถอยสำคัญมากๆเลยอ่ะเพราะไซควนมันยิงฟรีได้ครับอู้ห เราจะโดนบุกเอานะอ้เรามาดักข้างหน้ามาดักข้างหน้าตรงนี้อ้้หหมดเกลี้ยงครับเคียวจีได้เลยครับเรียบร้อยยังไงก็เรียมีกลับมาไม่นานไปวัดกันเกมที่3ามครับผมมาดักหน้าสวยงามมากครับเพื่อน Bringing it back to a game three, it is Clem. In the top left, also for Team Liquid, he is the Blue Terran cure. Well, Golden Aura. มาเกมที่3ครับเขียวแล้วก็เคลมมาแรกันไปคนละ1นต่อหนึ่งครับเกมครับเรเทอร์แลนด์ขวาล่างของแผนที่ครับผมตีตื้นมาได้ เอยังงคป็นรบก็จะหยิบค wow bueno> ู่ที่น่าสนใจให้มาดูฟอร์มคร่าวๆครับแล้วเดี๋ยวน่าจะซัดกันต่อเนื่องอ่ะคือเพลย์ออฟนั่นเอง เขียวครับบูเทอรแรนซ้ายบนของแผ่นที่ครับถ้าวัดชื่อชั้นกันนี่ฟอร์มตอนนี้เคลมดูมาเหนือเหนือกว่านิดนึงแต่ก็นั่นแหละสุดท้ายวัดกันที่หัวจิตหัวใจความสม่ำเสมอผมให้ฝีมือพอๆกันหมดอะตอนนี้คือถ้าเข้ามาตรงนี้ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดครับ ยิ่งเผ่าเดียวกันด้วยทุกอย่างมันแบบเอ้ากันแล้ววัดกันที่ฝีมือผู้เล่นล้วนๆเลยตอนนี้โอ้โหมองผู้เล่นแบบสองฝั่งไม่ต้องดูเลยเอาจริงฝั่งเดียวก็แย่น้วเอาไปสองฝั่งนี่คือแบบคนดูคงแบบฮะ So definitely felt like both, like every, at least the Korean players were with this thing that was like post medivac cyclone, or the Europeans were like, oh okay, you know, two medivac or two Cyclones medivac, maybe up to six or eight. Oh okay, okay, but uh, yeah, it's something that is another question mark. If we could get there, it also means we could actually get like an actual macro game. But this is an extremely greedy build. รีเพิร์วอร์ต้นเกมเข็มมาทักทายก่อนแต่พี่เคียวเขารอแล้วนะเขารอยิงก่อนโดนยิงก่อนแล้วครับโอ้ตายไหมนะตายเลยครับผมเสียเหลี่ยมไหมฮะเราห้ามหยุดเลยนะ ต้องบินหนียาวๆห้ามแบบหลุดไมโครหลุดโอเครอดแล้วครับเสียไปหนึ่งตัวริเปอร์ของทางฝั่งเคลมรู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยมรู้เลยว่าอย่าต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้แน่นอนนะขึ้นมาก่อนขึ้นก็โดนยิงไปแล้วอะ สับเทคมาตรงนี้ครับเมื่อสักครู่นี้เคลมมาเบิ้เลเฮลเลียนนะเบิ้ลใสโครนครับผมไฟโคลนวอลต์ต่อจบจากวิปเปอร์ก็ใส่โคนต่อ,ตอทันทีโนโมอร์ฟิกแทงแล้วว่าแพทเน้โ,โมบิ b i l i t y น้อย่รับ ปกติต้องเป็นซีกแทงแล้วซีกแทงมีจุดอ่นอนคือโดนการโจมตีจากแอร์ยูนก็เอาไวกิ้งมาผสมกับเรเวนไวกิ้งกับเรเวนตอนนี้เป็นไซโคลไม่มีปัญหากับแอร์ยูนด้วยสองเกมแรกไม่มีซีกแทงสักคันเลยวะ่ะเมตาได้เปลี่ยนไปแล้วฮะสักพักและสักพักแล้วแต่นี่คือมาตอกย้ำว่า

And then he loses all of his vantage because he has to tap out of the game. Mm -hmm. That is still possible, but if that doesn't happen, if anything is less than that, then Clem is gonna be playing a TDT as they both a marine tank from behind, which I really think Kira wouldn't let go. So that's kind of what we're waiting for, is the actual movement. and so far Clem, you know, just going for a little harassment. <to filmmakerbir> <to Harvey> หรือว่าจะรอกันก่อนก็ได้เห็เมนิแวกด้านบนครับ12นาฬิกาตรงนี้ริปเปอร์ของเคียวเข้ามาป่วนหนึ่งตัวครับได้เวอร์เกอร์ไปหนึ่งตัวเดือยไโคนตาย กำลังจะมจาดรอปสองไซโครนครับเพลมอยู่ดูว่าจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะเคียวเห็นแล้วโดนหนึ่งวอร์เกอร์คืนสองวอร์เกอร์คืนครับแล้วก็หนีทันทีฮนะขอเว้นคลีนไฟไม่เสียอะไระเน้นเน้นชัวเรารอบนี้เราจะเห็นมาลีนสติมแพ็กว่ะ Space, he's also going to be behind on the upgrades and then um, not like basically nothing's really going clem's way does even have like faster stem or faster barracks it's it's all cure all the way now i don't want to say that clem can't bring back a good old it's like easy, but i anyway, yeah. Go do หรือว่าจะไปบุกก็ได้เกมป้องกันดี่สุดกี่เกมบุกแต่ไม่ใช่ต่อยหน้าตัวเองนะโอ้ยนี่ฟังมาพี่เราต้องบุกในจังหวะเปิดเปยเขาจะได้ไปกันบ้านต <c oughs> ัวเองไม่มาบุกเรา <c oughs> ปรากฏเจอเลนเนอร์ลันไบเซอร์นิงมาหนึ่งคอมระเบิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสตาร์ครับ อเสียเมดิแวคไปครับแต่ก็แลกไปกับสามไซค์โนตรงนี้เลยนะโอ้ยมาดอกเทอเรดมาลีนมาว่ะเอาเรเวนหลุดไมโครสามลำครับยืนนิ่งเฉยครับอู่เคลมออมาโฟกัสอยู่ตรงนี้ก็ว่าอยู่เสียเรเวนฟรีแต่ก็ได้คืนคุ้มๆอยู่คะ12เวอร์เกอร์15เวอร์เกอร์ครับ อย่างเอาแล้วจังหวะถอยจังหวะถอยโอเคถอยได้แล้วครับผมแต่อามี่ไม่พอกันหรือเปล่าอามี่น้อยกว่าเยอะเลยครับต้องดูเคียวว่าจะบุกถมเลยไหม น่าวแรกงันไมคันต่อคันอา่าสองต่อหนึ่งแล้วแล้วเคลียวมาต่อเลือกมาทางซ้ายครับเปิดซิงหมดทันไหมแล้วก็เจอดีซิเบิร์นเลยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นแอนติอเมอร์มิไซายตามต่อครับเทมต้องอออินเอสีวีออกมาไปตัดสินแต่ซีแข็งจ่ายดาเมดไม่ได้ โอเคสวยแล้วจีจีครับเคลมนะเคียวครับเก็บมา2ต่อหนึ่งครับเรเว,วนดิสเพินได้ตรงจังหวะมากมากตัดซิกแชังไปสองคันในไฟสุดท้ายครับทำให้เขาปิดไฟไปได้ครับในกรุปบี <B. S 1> อ่าี<ม>่กปุบบีครับผม ถ้วยไอ้บิ๊กเอียร์ของเราโอเคแล้วเจอกันคู่หน้าครับกับคาตัวไว้สองยีิ